เป็นจังไหนมาแปลก
เออ
เอาแต่งตัวรอชอบผูก
โอ้เต็งตัวลอยโอ
โอ้ย
มาใส่ชุดขาวพ่อมานะเดี๋ยวนี้
้ย บ่เออ
เออ
อืม
ให้จะทายให้จะชุดมันมาจะใช้เอา
มาใส่
มาแต่งงานแต่ง
บ่แม่นเนาะ
โอ้ยอัน
ไม่ใช่ใช่
การแต่งแค่มียามน่ะ
ยังบ่มีบ่
ยังบ่
ยัง
เอาเดือนสิบสองเลย
มีนะเอาหยังแม่น
น้องแตวว่าบุญ
งง
งงเป็นแถบลงมาจากรถ
มายังอันนี้เพิ่น
มายังหัวเนาะ
โย่เนาะ
อ่
ว่าไป
ใส่ชุด
า
แต่ก่อนจะกลับเมื่อแท้นี่บ่
ขาวมาบ่ เออ เออก็มีเพลกัน
ไปงานดอง
เออมีแพ้นี่ดิ
เออ
หัวแต่
ว่า
เอ้ยเป็นอะไรกันดีก็เดียวมาเอื้อยแปลก
แปลกทั้งสองคนนะ
แปลกๆเฮ้ยเอื้อยนี่เลยพันใส่แบบนี้มารถ
แปลก
แปลกเป็นแถบคิดว่าชีวิตมาแหละมันนี่ งงเป็นแถบ
เออ
ที่งงเนี่ยงงย้อนเอื้อยมาคำหรือว่าย้อนเอื้อยแต่งตัวแปลก
เป็นตัวแปลก
แปลกมุงได้
เออแปลก
เออ
แดนมาทั้งแดนมาน้ำดังด้วยว่าแดนไปก่อน
เพิ่นเฮ็ด แล่นก่อน
เล่นน้ำลัง
เออ
โอ้ คิดว่า แม่เพิ่นต้องอยู่ในรถเปล่าเตียง
แม่
เอา
ในใจน้องแตวปัดไปแล้ว
แม่
แม่ดี
แม่นดี
เออ
ๆไปเห็นในความรู้สึกตอนนั้นจังไรเนาะ
อยู่เป็นแฮะ
อืมอืม
เอาบูทางชีวิตเลยนก
อืม
อืม
เอายังนะ
เนาะ มา
ยังเอาช่างเป็นหน้าดิ
มาช่างนี่เห็นเนาะคือหมู่แค่นี้
โอ้ ยังคือแปลกก็ปีแค่ว่าไป
โอ้
เราบ่เคยมาแท้นี่
บอกแล้วมาแบบรูปแบบนี้นะมายังนี่
ได้
บ่ มาใช่นี่
โอ้
เนาะ
เนาะยังบ่เรียกว่าบุญ
ยังอันนี้งงเป็นแถบบานนี่ผู้น้องแตวกะ
แล้ว เออมาแปลกแล้วนี่
แปลก
เอาสั่งว่าได้เลยเนาะสบายดีเด้
สบายสบายดีน้องเอ้ย
อเนาะ
ๆยังนี่
ลงมาจากรถรถเดียวมาแบบ
เนาะ
เออ
แปลกๆว่ะ
แปลกหมดซอง
โอ้แปลกว่าช่อง
เนาะ เออ
โอ
อ๋อ
โอ้
เป็นจังไหนมาแปลก
้
เออ
เอาแต่งตัวรอชอบผูก
โอ้เต็งตัวลอย
อืม เนาะ
ให้รอๆหน่อยก็จากบาทเนาะ
เนาะเห็นว่าจ้ะโอ
แล้วมาใส่
เลย
้ย
ชุดขาวพ่อมานะเดี๋ยวนี้
บ่เออ
เออ
อืม
ให้จะทายให้จะชุดมันมาจะใช้เอา
มาใส่
มาแต่งงานแต่ง
บ่แม่นเนาะ
โอ้ยอัน
ไม่ใช่ใช่
การแต่งแค่มียามน่ะ
ยังบ่มีบ่
ยังบ่
ยัง
เอาเดือนสิบสองเลย
มีนะ แม่นบ่
เดือนสิบสองเนาะบ้านเรา
อืม เดือนสิบสอง
แม่นเดือนสิบสอง
เดือนเป็นเดือนหนึ่ง
แม่น
เดือนหนึ่งสักยังเพิ่นเอิ้นเดือนหนึ่งสกลบ่
เดือนหนึ่งสกล
โดยบ่แต่งได้ยามนี่เนาะ
อ่า
แม่น
ยังบ่ได้แต่งบ่
เดือนสองพุ่นแล้วบ้านเราเอิ้น
บ่เดือนมันเป็นเดือนขี้เดือนชองพอได้เดือนกุมภาพอได้จึงแต่งงาน
เอาเดือนเดือนสิบสองนี่เป็นเดือนคู่แม่น
เดือนสิบสองไงเดือนสิบสองอันนี้บ่เดือนสิบสองไง
โดย น้องแตวเว้าบุญ
งง
งงเป็นแถบลงมาจากรถ
มายังอันนี้เพิ่น
มายังหัวเนาะ
โย่เนาะ
อ่
ว่าไป
ใส่ชุด
า
แต่ก่อนจะกลับเมื่อแท้นี่บ่
ขาวมาบ่ เออ
โอ้แม่นถ้าว่าเดือนหนึ่งมาเธอหนึ่งก็
แฮงแฮงแปลกเลยนะเนาะ
ยังแปลกเลย
อ้าวมากับ
เออแบบนั้นสิแปลกอยู่แบบน่ะ
หมูมาแบบใส่ส่งสุภาพอีกวะ
เออ
อืม อืมใส่ส่งสุภาพ <laughs> ใส่เสื้อ
เนาะใส่เสื้อ
เออ
ขาวอีกบ่
เออ เออก็มีเพลกัน
ไปงานดอง
เออมีแพ้นี่ดิ
เออ
หัวแต่
ว่า
เอ้ยเป็นอะไรกันดีก็เดียวมาเอื้อยแปลก
แปลกทั้งสองหมดนะ
แปลกๆเฮ้ยเอื้อยน่ะแต่งตัวปกตินะ
เออแปลก
เออ
เนาะ
อยู่
แปลกอยู่
แต่งตัวปกติว่าแปลกมุงใดบาทนี่เพราะ
แปลกอยู่
เออ
ชุดนี้เพิ่นยังบ่เคยเห็นใส่แต่ว่าซื้อตั้งแต่ปีกายนี่ชุดนี้นะ
แม่น
แต่ว่าถ้ามาหาน้องแต๋วนี่ยังบ่เคยใส่
แม่นยังบ่เคยใส่มา
แต่ก็ได้ว่าแปลก <laughs> บ่แม่นที่บริษัทหาคนหาบ่เห็น
เออ
คนหาบ่เห็นเนาะ
มันลายนี่ตู้
มันใน อยู่ในตู้มันนี่ได้เพิ่นใส่แบบนี้มารถ
แปลก
แปลกเป็นแถบ มีของมาฝากเฮ้ย
เออ
โอ้บังบังบังมีของมาฝากผ่านนานๆงานบุญมากมื้อนี้ เลยเงินบ่หลาย
<laughs>
อะ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
คือจ้าบ่ลูก
สบายดีก่อนทุจ้า
คือจ้าเป็นปะ เอ๊ะเนี่ย
ใจเด้อ
บ้านเจ้าขนมยังก็
สาว
ยังจังว่าบ้านนี่ ขนมยังก็
ลงเลย
บักบักกะโพดวะ
ลงเหรอ ข้าวโพดคั่วบ่เจ้านะ
อืม
ข้าวโพดคั่ว ไปไปไปพูดไป โน่ยพอดีผ่านงานบุญมา เผื่อสิผ่านได้มันมาช่วยพี่
แม่น
ได้ลงไปซื้ออันขนมมากระโตะ
บุญมัน สะเนาะ
อืม
อืมเป็นสิไปใช้ได้บัดนี้
พอสร้างมันมาว่าถ้าน้องมานี่ อีหยังอะนะ ตัวเดียว บอกตรงนี้มึงไง
เฮ้อเอ้า โดยสิไปทางไหนบ่นุ่งมานั่งแท้น่ะ
เมื่อทางแม่บ้านของใช้
สิเมื่อบ้าน
บ้านบ้านใช่ก็
ทางแม่บ้านของใช้ล่ะ
เออทางไปบ้านของใช่
เออคือบ่ถามเมื่อพร้อมมันทีมงานเขาออกเดี๋ยวก็จะออกแล้วนี่
แม่น่ะจังหน่อยก็ออกแล้วนี่เริ่มคำนะ
สิย่างเมื่อ รถรถเดินมาพี่ลูกมาพี่พี่พี่
เข้ามาในพี่ลูกแม่นโอ้ลูกอันอันนั้นเบิดเลยบ่นี่
เข้ามานั่ง นี่จะวัดบ่นี่
อ๋อโทษมายืนเยี่ยงบันอยู่หั่น
เนี่ยมาพี่เอ้ยรถนะฮะ
เบิ่งเลิกล่ะพามาเด้อน่ะ
ไอ้ดาวบัวขาวทองเพชรอันนั้น
ชื่อจังก็
ไอ้ดาวบัวขาวทองเพชร
ป้าบัวขาว
บัวลาว
ดาว
ลาว
ดาวบัวขาว
บัวขาว
บัวขาวทองเพชร
โดย
นี่เด้
พลอย
แสนชัยแสนชัยบ่มีมีแต่บัวขาว
พลอย มีแต่บัวขาว
ป้า โต
โอ้ สิเมื่อเลย ก็บ่ชน่อยจากเมื่อเอ้ย
เนาะ
ชน่อยก็มีรถออกเลยนี่ สิย่างเมื่
ดาว
ย่างลัดนี่บ่หรือว่าย่างพุ่นบ่
อย่างละทงบ่
ดาว
โอ้ย่างรัดทางนี้
ดาว
ย่างรัดนี่ใกล้แน่ถ้าว่าย่างออกที่หันไกล
ไก่
เอ
อ้าเตอเนาะ
อ
มานอนเมื่อคืนนี้
ห้าคน
มาเป็นเป็นยังไงจะมามานอนพี่
ไปนอนมาตู้
พี่นอนไปตู้
ดาว
แล้วมานอนพี่
ดาว
หัวเพียงหัวเลยลูก
อืมอืมคิดว่าเฮาหาสิมาเนาะทำไม
แม่น
ถ้าเฮาเมื่อก็จะเมื่อพร้อมกันเนาะ
เฮาปัญหาก็มาฮอดกินนี่
หนุ่มมาหายลานดอก
เฮ้อเลยเออ
หนุ่มกระตอก
กระตอก
เออมีถุงน้อยนะว่าถุงนี้มาให้แน่ไป
เมืองนอก
เออมาโดยมีตัวถุงน้อยนะมาให้ลูกทั้งเอื้อยเพิ่นแน่ อืม
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันน่ะอันสาวมาให้ไหม โอ้ยเนาะหอบ มาตั้งมาดินซื้อบ่บ่ได้มีหยังบ่
ผิดกับผัวย้อนไข่ช้ำน้อย
ผิดกับผัวย้อนไข่สามหน่วย
โดย
จังไดเอ่ยว่าให้ฟังหน่อยกว่า
เอาผิดกันนั่นแหละไข่แล้วก็เฮ็ดเอ้ยเฮ็ดไข่เจียวแล้วก็ เพิ่นนั่นบ่ให้กินไข่ บ่ให้ลูกกินแล้วเอ้ยหันเฮ็ดให้ลูกกิน แล้วก็ผิดไข่ช้ำน้อยแล้วก็แล่นมาพี่ก่อน
เจ้าอันอันเฮ็ดเฮ็ดกินนั่นเอาไข่เฮ็ดไปเฮ็ดกิน
โดย
แล้วผัวบ่ให้กิน
เราบ่ให้เอาไข่ไก่หั่นแล้วเอ้ยหันบ่มีแนวกินแล้วก็ เอาไข่ในหั่งหันชามหน่อยแล้วก็เฮ็ดกินพาลูกกินนั่นแหละเอ้ยบ่ได้กินนักผัวกับลูกกินเพิ่นให้ไข่ไก่หัน เอ้ยกันมา
เอ้าเราก็กินสิให้เฮ็ดหยัง
เราบ่ให้เอา เดี๋ยวบ่มี
ไก่ไก่ไข่ไก่ตีแล้วบ่
บ่ไข่ธรรมดานี่แหละ
โอ
อื้ มบ่มีนักกินเดี๋ยวเจ้าก็ได้ไปเอาอันไข่ไก่นั่น
ไข่ไก่ โดย
มาในเฮ็ดกินสู่ลูกสู่ผัวกิน
โดย
มากินแล้วฮู้ว่าจะเอาไข่ในห้างมาเฮ็ดกิน
ให้
ให้
นะบาด
ให้แล้วก็ยังมาพี่เออ
อืมไล่หนีเราไล่บ่ดูว่าให้ก็ซื่อ
ให้ซื่อๆนั่นแหละมา อารมณ์ดีเอ้ยดีอย่างเงี้ย
นี่นี่ก่อนให้
ใช้ทองกันปันกันกินอาหารเด้อ
สงบอารมณ์ก่อน ปันกันกินน่ะเออแบ่งปันกันกินเนาะ
พอดีแวะงานบุญมาเมื่อกี้นี่ได้ซื้อมาฝาก
เออ ขอบใจเด้อ
อืม โดย โอ้ อ่ะเนาะสิหน่อยจังเมื่อไปยังฉันเอ้ยเนาะแรงเมื่อนี่สิว่าสิได้ทั้งนี้ติ
อืม
เด้อ
โอ้ เอาบะพร้าวก็ตามนั่นนะเนาะเอาบะพร้าวยังบาง
ยันว่าเออเฮาบัดหากมาฮอดกินนี่ <laughs> เนอะ
แม่น จังเมื่อ
ใจ
โดยโดย
เลย
เนาะตังลูกอันนั้นก็ลูกบ่คนนั้นก็
บ่ ลูกเขา
โอ้อันมีเท่าสามคนนี่บ่
สี่คนนี้บ่
สี่ผู้นี้อืม
ยิงสองชายสอง
โดย
ยิงบ่คนนี้
โดย
สินกะสิรุดดาวว่าจะอุ้มลูกไปแห้งแล้วเนาะ
เนาะ
นี่แหละ
เอาไปเถอะเรื่อยเนาะโดย
เออไปจะไปเข้าไป
ขอบใจสบาย
โดยอ่ะ
เล่นทั้ง
ดี
โดยโดยสบายดีลูกล่ะ
เนย
สบายดี
เนยเหิน
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
มีหยังก็ ดาว
ดาว
บัวขาว
กองเพชร
มีหยังก็
กองเพชร
กองเพชร
ของเพชร
อ๋อ
กก ดาว
คนนี้หัน งามเนาะ
แม่นออก
หันอัน
แม่นออกนั่นแน่
อืมอืมอืมอาป้าพอดีมาเอื้อทั้งอันนาพ่อ
เออป้าบัดนี้ป้าเออแม่นฮ้อนนะฮะไปพาเขาเยี่ยมทั้งกันสแตวเพิ่นกัน
โดยโดยค่อยไปค่อยมาเถอะด้วย ขอลูกผูกมา
เนาะโอ้ยปุ่น
เรานั่งมาที่นี่เราอะ
มาลงมานั่ง ลัดอยู่นี่ใกล้อยู่คำลัดลงนี่
ตอนให้ก็ผัวรถหนีมา นี่ไอ้ท่านเป็นยังนี่
เออ
วะเออ ยังแก้วยังอันนี้
อืม
แก้วมะพร้าว
แซ่บอยู่บ่อย แซ่บอยู่บ่
ได้หรอ
ป้าเตอเป็นวัดเสือเอ้ยพิงแน่นี่เนาะ
เป็นนัวนะเป็นวัด แม่
อืม
อืมเสื้อแขนยาวบ่ไอ้นั่นตัวใดเพิ่นนุ่งบ่ได้น้อยนี่มีบ่
มีอยู่แต่บ่มีเวลาเบิ่ง
บ่มีเวลาเลือก
โดยมีเวลาคัด เนาะ
แม่น
ทางเบิ่งจังมือก่อนเพราะว่า
แม่น
มีสภาที่ว่าเพิ่นใช้บ่ได้สไตล์แบบ
ทั้งเทื่อบ่ได้ใส่เลยเนาะแบบว่าทั้งสบายให้แน่ทั้งแม่เพิ่นให้ซื้อให้แน่
แม่น
บ่ได้ใส่
อืม เอ้า ถุงก็ใหญ่ปานนี้เพิ่นบอกจะแวงกี่คือบ่หลายนึง
โหใหญ่เติบอยู่ได้
ถุง
แม่
กินหลายเด้ออายเด้อ
<laughs> แซ่บบ่
<laughs>
แซ่บบ่ เอ๊ยยิ้มเด้อยิ้ม
ยิ้มเลย
เป็นวัด
เออ
กันบ้าน
โอ้พอสร้างเพิ่นมาน้อยเฮ็ดอีกที่ดอกบ่
มื้อนี้บ่ได้มา
เพิ่นก็พักคือกันบ่
มันไปโรงเรียนคือเพิ่นไปเถอะ
โอ้ไปโรงเรียนพุทธ
อืม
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 แล้วยังกินข้าวเที่ยงบ่นี่
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่ โอ้ เอฟ ซี ว่าว่าซื้ออาหารไปให้น้องแต๋วเด้อมื้อบ่ค่อยเห็นน้องแต๋วกินข้าวป้าน้องว่า เอฟ ซี พลาดได้ บ่เห็นน้องแต๋วกินข้าวทีมงานชื่อมาแต่ละมื้อได้กินข้าวนำกันแต่ละมื้อเนาะแต๋วเนาะ
<laughs> เนาะ แม่น
กินคุมื้อ
กินข้าวมื้อเมื่อวานนี่ก็
แม่น
ข้าวเจ้าบดถ้วยไงใส่ข้าวเหนียวอีกบดเครื่องติ๊บ
มื้อนี้มา ค่ำมา
อืม
เฝ้าก็เลยบ่ได้เนาะ
มื้อนี้ย่อพาเขาไปกินอยู่พุ่น
ได้ยังกินวันนี้เนาะ
อืม
ทางทีมงานซื้อของกินมา
อ๋อ ไปกินอยู่พุ่นกินให้น้องน้ำฝน
โดย
อืมก็เพื่อนใกล้เพื่อนเคียงกัน
แม่น
เป็นวัดบ่นั่นก็คืนทากับบิ๊กเด้อที่ป้าซื้อมาให้นะ
เออ ให้แม่ทาใส่ให้เพิ่นสิหายใจนั่นนะ
โอ้อากาศ อากาศเดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ
เอื้อยพิงยังทาใส่เสมอเวลาเพิ่นนอน
อากาศเปลี่ยนมันก็ นะเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ยังกินยาคุมื้อ ก็คิดว่าสิบ่ได้มาแหละมื้อนี้ งงเป็นแถบ
แม่น
ที่งงนี่งงย้อนเอ้ยมาคำหรือว่าย้อนเอ้ยแต่งตัวแปะ
เป็นตัวแปลก
แปะมุงได้
อ่าก็แปลก
เออ เพิ่นเฮ็ดแต่งตัวแบบคือเราไปงานไปหยังเด้แม่นงานแต่งจังซี้นะ
ไปงานบุญงานหยังนี่เนาะ อ่า
<laughs>
ไปพระธาตุโพนมา
แม่นพาผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากันไป
อ่าครอบครัวซะเนาะพาครอบครัวไปไหว้พระธาตุโพนโอ้
แม่น
ข่อยบัวชาผายมาอยู่แต่ข่อยบ่ลืมมาให้น้องแต๋วผูกลูก
อยู่อยู่ไสอยู่กระเป๋านั่นเออ
อยู่ในอีกเป๋าอีกใบ ใบหนึ่ง อืม บัวชาผายด้านหน้าแต๋วอีกเอ้ยเอ้ยบ่ได้พากระเป๋าตัวนี้ไปมือมือมันมือเว้นนี่
ผ้าผูกแขน
พากระเป๋าหน้าซ้ายสั่นนะนะ นี่กระเป๋าแบบเอามาเบี้ยนะ
อืม
กระเป๋านั่นกระเป๋าหอยฉอก <laughs> เดินนอนอยู่ในกระเป๋าไว้นั่น
อืม
ไม่ผูกคนขี้ดื้อ เนาะ
อืม มวยให้บ่
ไว้ให้ให้
เออ
ให้ก็เก่าจักติ
เออ
เมื่อวานนี้ให้เมื่อคืนนี่เอาผักของ
เพิ่นหนาวบ่จักบ่
หนาวเย็น
เนาะ
เนาะ
เพิ่นหนาวบ่จัก
มันชิ้นเลย
อ
มันชินืแน่
ม
เมื่อคืนนี่เอาผักของคอมิด
โอ
เออ้
พามีของดี
อืม
เจ้าไหนมึงดูค่ะ
ก็
เออพระพระแก้วบ่
อืม
อ
เอาน้องมาจะใส่
ืม
บัวใช่ใส่
บ่ทาง บ่เตียง
เออเพิ่น
เซอร์ไพรส์ แม่เพิ่นส่งมาแต่ไทยว่ะ
โอ
บ่ โอ้
พระแก้ว
้ พระแก้ว
ก็พร้อมกับกระเป๋าแล้วก็เสื้อหลายๆตัว
อืมอืมอืม
อืมอืม
เป็นจังไหนเมื่อวานนี่
อืม
ฮะ
ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นแฮะ
ตื่นเต้นแฮง
แม่น
เอ้ยเฉียวก็เพิ่นหน่อยนึง สุยกันหน่อยนึงทางแวะพอดีเลย
แม่น พอดีฮอดทางแวะ
เอ้ยก็ได้กะเพิ่นอยู่เพิ่นเมื่อแวะเพื่อนบ่เตียงเพราะว่าเอ้ยได้ลิ้นอยู่เพื่อนอันบ่เตียงวานนี่เพิ่นก็เมื่อเพิ่นก็ให้ค่านมน้องพิงอยู่เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่า บ่ได้ไปพุ่นบ่เพิ่นน่ะไปอยู่ตอนนั้นผ่านนั่นบ่เตียงเห็นเฮาแต่ว่าทางแม่เพิ่นบ่เห็น
แม่น ทางแม่เพิ่นเอาสิบ่ฮู้ดอกคำว่าเตียงบ่บอกเพิ่นสิบ่ฮู้
แม่นเฮาออกจากทางบ่เตียงเข้ามาพอดีวานนี่
แม่น
เจ็ดสี่กันหน่อยนึง
เฮายังบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นนั่งรถบ่เตียงเฮายังบ่ฮู้
เอาเฮ็ดจังไดซั่น
เออ
ใจเฮาเต้นแฮงเฮาเลยแล่นไปเพิ่นเลยว่าแม่นแท้
เออ
เอาตอนตอนไปนี่บ่เตียงบ่ได้เปิดแว่นบ่
บ่
โอ้
โอ้
เฮาได้ยินเสียงรถบ่เตียงอยู่หั่น
เออ
กำลังมาเฮาก็แล่นไปเพิ่นเลย
ได้ไปก่อนเลย
เฮาเห็นเพิ่นเฮาก็แนมเบิ่งคือสิแม่น
เออ
อืม แต่น้ำรางรถบ่เตียงเลย
แล่นไปทางลัด
แม่
แดนแดนมาทั้งแดนมาน้ำดังด้วยว่าแดนไปก่อน
แล่นก่อน
แล่นนำหลัง
โอ
เอ้อ
คิดว่าแม่เพิ่นต้องอยู่ในรถบ่เตียง
แม่น
เอา
ในใจน้องแต๋วปัดไปแล้ว
แม่น
แม่ดี
แม่นดี
<laughs> เอ้ย
ๆไปเห็นในความรู้สึกตอนนั้นจังไรเนาะ
ตื่นเต้นแฮง
อืมอืม
อืม
เฮาบ่ฮู้ทางสิเฮ็ดเฮาเลยนบเพิ่น
อืม
เคยก็เห็นอยู่
แม่และแม่นผู้มานำเพิ่นน่ะ
จนหายแล้วอะเราไปว่าเราเมื่อคืนนี่
เออน้องน้องแต่เฮ็ดให้ให้ย้อนเนาะ
น้องแต๋วเห็นให้แม่เราหายน้ำเราอะ น้ำส้มบ่แล้วนะใหญ่ลูกกินไรลูกเป็นขี้มูกอยู่
แม่น หวาน
มันบาน
จะมัน
อืมเนาะกะคนที่มีพระคุณมาหากับปกติเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือตอนนี้ทางสบุญก็ยังอยากพ่อพ่อหักของเฮาที่เพิ่นได้สดซอย
แม่น
หลายอย่างที่ว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ซอยในครอบครัว
แม่น แม่น
เนาะถ้าเห็นเพิ่นนี่ก็ ความรู้สึกก็สิเป็นจังไดเด้
แม่น
ที่ว่าจากที่ว่าเพิ่นซอยเฮาแล้วก็ซอยค่าน้ำหมกน้ำมันค่าเฮียนน้องน้ำพิงแล้วก็ค่ากินค่าอยู่แล้วก็ซื้อแก๊สซื้อหยังให้
แม่น
แล้วก็ หรือว่าถ้าบ่มีเพิ่นนี่เฉพาะลำพังเงินเดือนนี่เฮาก็สิบ่รอดดอก
แม่น
พอเฮากินเฮาอยู่แต่ละมื้อเติมน้ำมันรถแล้วก็เครื่องใช้เครื่องซอยในเฮือนในซ่านเนาะ
แม่น
ก็ยอมรับไปดีเพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้าสมมุติบ่มีพอ คนนี้หรือว่าพ่อใหญ่ใจดีนี่แหละ แต่ก็ทั้งอื่นๆผู้ใหญ่อื่นๆที่เพิ่นได้สุดซอยมาให้ค่าระบบน้ำมันแหละ ถ้าได้เห็นเพิ่นก็คือสิคิดคือน้องแต๋วอยู่
แม่น
ถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็คือสิบ่ได้ถึงจุดนี้แหละ
แม่น
ก็คือสิบ่มีงานมีการแล้วก็จะสิเป็นจังไดนะว่าง่ายเนาะแตวเนาะ
แม่น
อืม
ความรู้สึกของน้องแตวก็อาจจะเป็นคือเอื้อยคิดนั่นแหละ
อืม
ที่เขาแซ่บอยู่เมื่อคืนนี่
แซ่บ
เจ็บ
เออแซ่บเลยเห็นตุ้ยเขาอันน่ะคำใหญ่ๆเลยที่บ่
เลย
<laughs> อื
โอ้
ม
หัวตู้เลยค่ะ
ประตูเห็นอยู่ว่าเมื่อวาน
ตู้เห็นเนาะ
เห็นอยู่
อืม
เออ
พอได้มาพี่ก่อนได้นอนจังกลับเนาะ
เลย
จะกลับไปเทินบ่เตียงอีก
อืมอืมอืม
นะไปพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางน้องแต๋วรอคอยที่ว่าจัน จะโตไว้ตั้งแต่เช้า
แม่น
สุดท้ายแล้วโตบ่ได้นั่ง
ไม่นั่งครับ
ไม่นั่งเช้า
ไว้นั่ง
เลยสุดท้ายทีมงานนั่งคือเก่าหั่นดอก
แม่น
อืม กับวันนี้ก็ได้มา คือเก่าให้พี่น้องเอ้ย คือว่าได้ทำบ่ได้มาก็จักจังไดคืออยากมา
แม่น
ก็น้องพิงกับคอน้องมือแต่มันนี้บ่อยากให้พ่อแม่มาหรอกแต่ว่าไปส่งเพิ่นเมื่อเทื่อนไหนอยู่นำแม่ตู้
เออ
เห็นมาเวียกก่อน
ยังไม่ตู้ถ่าว่ะ
นะ อืมไปกินลายเด้อเป็นโมกเด้อ
อืม
โอ้ไปเห็นหมักตะลุดคือสีเต้นลงเนาะ
เพิ่นเคยอยู่บ่เพิ่นเคยขี่บ่
บ่เคย
อ
เออื
ม
ขี่หมักตะลุดขี่ม้ามูล
กับเต้นหมักดึงๆอะเนาะ หมักเต้นดึงอะนะ
ไอ้จูไฟยังจูไฟผิงบ่เลยนะ
แม่น
ไฟจุเจ้านะ
อยู่แต่เมื่อคืนเนี่ยแม่พอจุ
อืม
เอื้อยสนมฝนมาเล่นนำ
โอ้ผัวใดนี้ย้อนไข่สามหน่วยบ่
เออ
เลย
เออ
อีกอะไรที่แบบที่บ่เราได้
เนาะ
เนาะ เบิ่งได้กัน
ไข่สามหน่วยผิดกันเนาะ
ถ้าบ่ถ้าว่าเรากินคนเดียวบ่ให้ลูกให้เต้ากินก็เพราะว่าอยู่ได้
ก็เฮ็ดให้ลูกให้ผัวได้กิน
แม่น อันได้ยินนะว่ากินนี่ แต่เฮาก็สิเฮาได้ยินตามนะว่าแต่อาจจะมีเรื่องอื่นเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
เรื่องส่วนตัวของเพิ่น
อืม
ก็สิบ่มีแต่ไข่สามหน่วยแล้วว่าสิผิดกันย้อนเนาะ
เนาะ
โยนหม้อใช่นะว่าเราได้เนาะแต่ของน้อยไข่สามหน่วย
เออ
เลย
เออ ก็ว่าบ่ได้ในครอบครัวแต่ละคนมันบ่คือกัน
แม่น
เราว่า เราก็ตามนั้นให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังต่อใช่น้องบ่ดีบ่นี่นะ เจ้าเฮ็ดหยังแน่บ่นี่
มื้อนี้พักผ่อน
พักผ่อนเพราะว่า
เขาขึ้นแต่วัดก็สวยแล้ว
อื
เป็นมื้อวันศีลแน่มื้อนี้
ม ลงวัดบ่เจ้าว่ะ ลงกับใครเราใกล้ๆเนาะหันหน้า
อืม
แม่น
ให้เห็นเลย
นี่เนาะ
เลย
วัดก็
มีข่าวมีข่าวดีแน่
มีหยัง
ข่าวดีทางบาแซน
อืมช่องเด็ดช่องตา บ่แซนเพิ่นมีอันใดผู้ใหญ่สมทบบ่เพิ่นสิสร้างนี่บ่เนาะสร้างกุฏินี่บ่
แม่น แม่น
อื
เลย
ม
ใช่บาทหรือใช่อยู่ใช่ซะเนาะ
ก็อยู่ใน
ใช่อยู่ในพูดเลย
เลย
เออเพิ่นตั้งบาทไว้ตามโต๊ะบ่ จักบาท
สอง
สองบาท
สองบาท
บาทใส่ข้าวต้มขนมหนึ่งอาจจะเป็นบาทสวรรค์หนึ่งเนาะบาทใส่เงิน
แม่น แม่น
อาจจะเป็นบาทหนึ่ง อืมอืมอืมไปเดี๋ยววงไปหาเราวงสวนผักชุญญาน้องแก้วคนไหนเนาะ
อ่ะ
เอาไปเอาปูดมาเพิ่มเถอะน้องนี่
แกมาจากคน
โอ้แกมาแต่เฮือนน้องน้ำฝนหุ่นบ่
เอามาไว้พี่
มาไว้พี่บัดเดียวจังขึ้นหลายเนาะ อืมอืม
เออจะได้กินปะ
บ่เอาไปด้วยนะ
เนี่ยมาเอาไป
เอาไว้ให้อันชูประตูกินรถเนาะ ใช่ป่ะประตู
ครับ
ใช่
โลด
<laughs> ไปว่าไปเที่ยวงานบุญ บืนสิมาส่ง
บ่ได้ไปรับ
ผู้สาวรายใด เออดี เคยไปว่าบุญที่อันบุญเซโนนี่บุญที่สองนี่
บ่เคยไป
โอ้คือบ่ได้ไกลปานใด
บ่เคยไม่เคยไป
บอก
บ่ไกลก็มันคือว่าแล้วเนาะ
บอกง่ายว่าเฮาแบบ มันคือว่าอะไรเนาะ บ่เคย
เคยไปหรือไปแล้ว
บ่เคยไปแต่บ่กล้าไปเรากะ อืมมีไฟบ่หันแตว โอ้ยเดี๋ยวบ่มีไฟเบรกจึกโดดเรากะ โอ้ประตูแล้วซักเครื่องหอมกุ้มมื้อนี้ ไปซัก
พอ
เราซักเองบ่หรือเจ้าซักให้เรา
ไอพอชักเอง
อืม อืม
ยางมงกุฎ
เริ่มติดข่อยแล้วเริ่มติดข่อยแล้วได้น้องก้นข่อยได้ นี่นะได้เอฟซีเพิ่นน่ะให้ย้อนตามนี่ออกเด็ดกินให้มันห่าง ตัวต้นใหญ่น่ะเก็บไว้เพิ่นน่ะมองนี่เดี๋ยวมาโยนออก
บ่เขากินตัวใหญ่นี่ก็ได้
หืม
เขากินตัวใหญ่นี่ก็ได้ แล้วตัวน้อยให้ขึ้นกำลัง
อืมเขาโยนตัวต้นใหญ่ออกบ่
เลยกินตัวใหญ่
โอ้กินต้นใหญ่ อืมอืม หอมป้อมพู หมดคันซ้ำได้หาเนาะ อ่า โอ้ประตูเราวันนี้วันยังประตูซักเครื่องได้มื้อนี้กะ
เขาบอกให้พอสัก
เอ้ย เอ้ยก็พอดีซองซองทังมื้อนี้ ปั่นซองเทื่อโอ้จนบ่มีเหล้าตากเครื่อง
เลย
ว่าทางพอน้ำผิงลงใส่บาตรเอ้ยบัดโอ้ เดี๋ยว <laughs> ลงเลยทางนี้
มีแต่หมด
เออ
มีมัดตัวนี้
เนี่ย หายแล้ว ปล่อยแผ่นดินด้วยเป็นยัง
พูดไปเล่นเพื่อนเขา
อืม แบบว่า คือทาง เอฟ ซี เขาว่าแบบว่าเราอยากไปดินเนี่ยให้ปล่อยเราดินโลดนะนะตามแบบ ตามแบบตามสบายแล้วนะเราก็สิบ่งุนงิด สิบ่มักเวียงบัดนี้เด็กน้อยนะ
นี่ พอเฒ่ามักอุ้ม
เออ
เห็นเยอะแล้วเขาปะเลย
แม่นเด็กน้อยนี่เขาต้องเว้านำ เขาอาจสิพังเฮาคือบ่ฮู้เลยแต่ว่า เขาซึมซับใส่น่ะคำเว้าคำสอนเฮานี่ก็สำคัญน้องเอ้ยคือเว้าง่ายเอ้ยก็บ่ได้ย่องได้ลูกสาวเอ้ยแต่ว่า เฮาเว้าอย่างนี้คือว่าห้องเจ้าห้องข่อยเฮาบอกกับพ่อกับแม่นี่ของข่อยของเจ้า แล้วก็เฮามันขึ้นกับความเว้าของเฮาแหละเด็กน้อยนะ
แม่น
เวลาเห็นหยังกับแบบเอาข้าวต้มขนมหรือว่าเอาน้ำเครื่องของน้ำข้นแปลกหน้าก็ให้เพิ่นว่า ทูจ้าเรียกว่าขอบใจลูกขอบใจก่อนนะคะก็สิเฮ็ดให้เด็กน้อย ซึมซับไปน้ำในโตเลย
แม่น
เพราะว่า แม่นอยู่เฮาคิดว่าลูกเฮาแล้วโอ้ยบ่ได้ไปไสดอกบ่ได้เข้าสังคมหยังดอกแต่ว่าความให้เฮ็ดให้เด็กน้อย อยู่กับในเฮานี่แหละเฮ็ดให้เพิ่นอ่อนมันไหวเนาะ
แม่น
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ทักจะได้ประตูแล้วมักอุ้มหนีเลยเวลาได้มาคัดใจเพิ่น ต้องวันที่เพิ่นอยากไปแล้วปล่อยเพิ่นไปดินตามมันเพิ่น มันได้เฮ็ดให้เด็กน้อยบ่เวียง
แม่น
เจอน้องพิงนี่ยังอุกกว่านี้แล้วนี่ <laughs> เมื่อเมื่อกี้นี่ก็กินเพอบี้ถ้วยกับเจ้าเลยเมื่อกี้นี่ โก้น้องพิงเฮ็ด เนาะ ตอนแรกได้ยังกินเถอะเนาะ
ก็มีอยู่ยังกินแต่เย็นนี่
อืมตอนกินยังเพลนพู ตอนเพลนได้กินของกินลายดิ
หลายอยู่
เนาะ บอกว่าได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย น่ะกับผักหอมนี่ได้จะได้ใช้ ตำกระปอกกระปูตำ ปนกบเลยนี่ ได้ใช้ย้อนได้ตัวนี้กันเนาะ
เลย
พอใช้เจียวเลยนี่
กำลังกิน
พอดีกินนะ
ว่าสิย้ายนี่ยังบ่ทันได้ย้าย ทาให้เขาเจ้าแล้วตอนนั้นก่อน
อยากกำแพงยังบ่
เดี๋ยวต่อกำแพง
อืม
โบกคือสิบ่ได้โบก
เป็นจังได
ย้านบ่มีงบมา
อืม ยังเฮายังบอกบ่ได้เนาะ
เลยเพิ่นแม่เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า สาบบ่คันสิสาบแล้วก็บ่ให้ปลูกแคมบักหัว เราก็บ่รู้ถ้ามีงบเราก็บ่ปลูก
อืม ถ้ามีงบก็ จังให้เพิ่นสาบน้ำรางก็ได้
อืม
คือเป็นพวกผักผู้หญ้านี่เฮาสามารถที่ว่ามันกินได้ง่ายๆอยู่เฮาไปแซมไปปลูกก็ได้อยู่
แม่น
เนาะแต่ว่าสาบนี่ก็ คือว่าทางแม่เพิ่นย้านมันเกะกะบ่เหยียบแบบยันสร้างเพิ่นไปเหยียบเนาะ
ยันเหยียบ แม่น
เฮาก็ขึ้นกับเพิ่นเนาะแตวเนาะ
เลย
เฮาก็ยังบ่กล้าว่าว่า เออบ่ปลูกหรอกเพิ่นยังสิสาบอยู่แบบซี่เฮาก็บ่กล้าเว้าเนาะ
เลย
อืม โดยป้าซันโอเคน้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ให้เจ้าหาหนึ่งข้าวน้ำก่อนเอ้ยขอจบคลิปก่อนเด้อ
เลย
โดยอ่ะสบายดีแล้วน้องเด้อเนาะ
เลยสบายดี
โดยอ่ะบาทนี้ อ่ะเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็จะได้ขอ จบคลิปก่อนเนาะขับมาหาทั้งน้องแตว แล้วก็ น้องแตวก็งงเป็นแทะไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นทั้งสบุญมา แบบ ผิดปกติเนาะสำนี้บางทีมีมือเดียวเนาะที่มือเอาดินเข่าเฮือนน้องแตวสบุญกลับมือตั้งแต่มาพ่อกับน้องแตว แต่ก็มื้อนี้มื้อที่สองที่ว่าเลยจากสามโมงมาแล้วเห็นสบุญมาเนาะทางน้องเพิ่นก็งงเป็นแถบ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทั้งเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็ อาสิเข้ามาเรื่องเฮือเกี่ยวกับเพื่อนน้องแต๋วแหละแต่บ่เห็นทั้งพ่อสร้างก็เลยยังบ่ได้ถามเพิ่นเรื่องเกี่ยวกับก่อเนาะโดยอ่ะจังใดก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี